สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีในช่องมุสาปอกันอีกแล้วค่ะทุกคนโอ้โหก็วันนี้นะคะเพชรก็จะมาสอนเอาสัตว์เลี้ยงฟรีนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าจะเอาได้ตลอดนะคะ เอาได้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเพชรเนี่ยจะ warp ไปที่เมืองก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเพชรก็ได้ทำการ warp มาที่เมืองแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเพชรจะไปสอนเอาสัตว์เลี้ยงฟรีกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนอันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ pet shop ค่ะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน แล้วนี่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นรอบๆ pet shop นี่ค่ะ เขาจะให้คุยกับหุ่นยนต์นะคะ ทุกคน อิทเพชรพุทธอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนแล้วก็อ่านไม่ออกนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนก็คุยไปก่อนเลยนะคะ ทุกคน คุยจนจบนะคะ ก็จะได้สัตว์เลี้ยงมานะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับการได้สัตว์เลี้ยงฟรีนะคะ ก็จะรอประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะคะ แล้วเพชรก็จะมาเปิดสัตว์เลี้ยงให้ดูนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ ทุกคนแค่มาสอนเปิดสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็สำหรับก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย